ใครที่กำลังมองหารถมือสองสภาพดีเอาไว้ใช้งานสักคันนะคะ คันนี้เนี่ยเป็นรถ ECO Car ช่วยประหยัดน้ำมันแบบขั้นสุด และขนาดของรถนะคะ ก็เป็นขนาดเล็กกระทัดรัดใช้งานง่าย คันนี้ที่มุกมานำเสนอนะคะ เป็น Toyota Yaris รุ่น หนึ่งจุดสอง เจ ปี สองพันสิบเจ็ด สีขาวนะคะ คันนี้นะคะ ช่วยประหยัดน้ำมันแบบขั้นสุดจริง ๆ อย่างที่บอกไป และคันนี้เนี่ยเจ้าของมือเดียวนะคะ ไม่ได้ผ่านการใช้งานมืออื่นมาเลย แล้วก็เลขไมล์เนี่ยอยู่ที่ สองหมื่น ต้นๆเท่านั้น ราคาเนี่ยอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น รถเก๋งไซส์นี้ Yaris แบบนี้ราคา สามแสน ต้นๆก็หายากแล้วนะคะ มาดูด้านหน้ากันเลยนะ คันนี้นะคะ ไฟหน้าของเขาเนี่ยจะเป็น multi reflector นะคะ มีไฟสูงฮาโลเจน ล้อนะคะจะเป็นล้อกระทะขอบ สิบสี่ นิ้วค่ะ ฟิล์มนะคะเราติดมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มแล้วก็คือราคานี้จบครบเลย ด้านหลังของคันนี้นะคะ จะติดเสริมสปอยเลอร์หลังให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ราคานี้เนี่ยมีเป็นไฟเบรก แอล อี ดี นะคะ ไฟหลังไฟท้ายก็เป็น แอล อี ดี ทั้งหมดเลยค่ะ มาดูภายในกันบ้างนะคะ คันนี้นะคะ ภายในของเขาเนี่ยจะเป็นเน้นสีดำตัดขาวข้างนอกนะ ก็สีสวยมากๆเลย เท่มากๆ กระจกไฟฟ้าสี่บานหน้าหลังเลยนะ เซ็นทรัลล็อกนะคะ เป็นระบบ speed auto lock นะคะ พวงมาลัยของคันนี้จะเป็น power ไฟฟ้าค่ะ เลขไมล์คันนี้นะคะ อยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพัน เท่านั้น คันนี้เจ้าของมือเดียวนะ เครื่องเสียงนะคะจะรองรับ เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ แล้วก็เป็น ยู เอส บี ค่ะคันนี้นะคะ ภายในก็จะเน้นสีดำนะ เกียร์เนี่ยจะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ขับง่าย เบาะนะคะจะเป็นเบาะผ้าสีดำค่ะ เบาะผ้าข้อดีของเขานะคะ เวลารถจอดตากแดดเนี่ยจะทำให้รถเนี่ยไม่ร้อนจนเกินไปนะคะ เดี๋ยวมาดูภาพรวมแบบนี้เลย มาดูภายในเครื่องยนต์คันนี้กันบ้างนะคะ อย่างที่บอกไปว่า TAMM AUTO กล้าการันตีเลยว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอน เครื่องเดิมๆเลยค่ะ TAMM AUTO นะคะ ตรวจเช็คกับศูนย์โตโยต้าโดยตรง ลูกค้าซื้อไปปลอดภัยหายห่วงแน่นอนว่ามั่นใจได้เลยว่ารถของท่านนะคะ จะพร้อมใช้งาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ Toyota Yaris รุ่น หนึ่งจุดสอง เจ ตัวนี้นะคะ ราคาสบายๆ แบบบอกต้นคลิปเลย ราคาของคันนี้นะคะ อยู่ที่ สามแสนหกหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น ราคานี้ไม่รวมส่วนลดโปรโมชั่นลดสูงสุดอีก หนึ่งหมื่น บาท และยังดาวเริ่มต้น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้อีกนะคะ ก็คือคันนี้เนี่ยใช้สบายๆเลย และมุกคิดว่าคันนี้เนี่ยจะตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์พี่ๆหลายๆท่านเลยนะคะ คันนี้เนี่ยใช้งานง่ายขับคล่องตัวเจ้าของมือเดียวเลขไมล์ สองหมื่น ต้นๆเท่านั้น การันตีเลยว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนค่ะ เดี๋ยวมุกจะทิ้งช่องทางการติดต่อสอบถามไว้ที่ตรงนี้นะคะ เหมือนเดิมเลย ก็ถ้าใครสนใจก็ลองทักเข้ามาสอบถามข้อมูลกันได้ สอบถามอะไรก็ได้นะคะ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ